สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบชุดธารน้ำใจจากสภากาชาดไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า แก่ลูกจ้างในสถานประกอบการในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมานายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีห่วงใยเยาวชนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มาทำงานในสถานประกอบการจังหวัดเพชรบุรีตามโครงการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบจึงมอบหมายที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่ส่งมอบชุดธารน้ำใจและอาหารฮาลาลจากสภากาชาดไทยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสู้โควิด สิบเก้า นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงได้มอบหมายให้นางทิวรรณรัตน์อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเพื่อมอบชุดธารน้ำใจจากสภากาชาดไทยและอาหารฮาลาลแก่เยาวชนชายแดนใต้ ซึ่งเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ณ พื้นที่สวนสาธารณะบางเข็มและมณฑลทหารบกที่ สิบห้า อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีค่ะ กระทรวงแรงงานได้รับการประสานจากสภากาชาดไทยให้ความอนุเคราะห์ชุดธารน้ำใจซึ่งเป็นอาหารฮาลาลให้เยาวชนชายแดนใต้ได้รับประทานโดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีสถานีกาชาดที่ แปด เพชรบุรีหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมเป็นตัวแทนในการมอบและผู้แทนแรงงานจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นผู้รับมอบในครั้งนี้ค่ะ ทั้งนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะที่ท่านกำกับดูแลกระทรวงแรงงานได้ฝากความห่วงใยมายังเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ทำงานในสถานประกอบการจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้โควิด สิบเก้า ให้ก้าวข้ามไปด้วยกันค่ะ